ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ ออกมาอยู่สวนนะครับ แล้วจากเวียกมันนะครับ ก็มีแนวอื่นเฮ็ดนะครับ ก็คือ อยู่สวนอยู่หน้าเฮาก็มีแนวเฮ็ดหลายคือเก่านะครับ มีลองสวนที่ขุดแล้วบางหันนะครับ ก็เหลืออีก2ร่องขุดบ่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แดดแห้งนะครับร้อน แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาขุดร่องสวนนะครับมื้อนี้จะมาห่อบักม่วงนะครับ ก็ บักม่วงเฮาปลูกก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างละเล็กน้อยนะครับ นี่ก็น้ำดอกไม้นะครับ ดอกไม้เบอร์ซี่นะครับ นั่นก็แก้วขมิ้นนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับเนื้อเริ่มเหลือง เดี๋ยวจะห่อไว้ ฝั่งนั้นก็มีนะครับ ก็เป็นแก้วเสวยน้ำดอกไม้ แรดแล้วก็ โชคอนันต์ มหาชนกก็มีนะครับนี่หลายๆพันธุ์นะครับ อันนี้นี่ บ่แน่ใจว่าพันธุ์หยังนะครับว่ามัน โชคอนันต์ แต่ก็บ่แน่ใจนะครับ ก็ต้นบ่ทันใหญ่แห้งนะครับก็ดก ก็ซ้ำต้นนะครับ ตอนนี้ก็ดอกดกนะครับ แต่ว่ามันหล่นที่หมดแล้วนี่ เหลืออยู่ซ้ำนี้เองนะครับ น้ำดอกไม้นี่ก็ดกแห้งนะครับวางดอก ใหญ่ขึ้นมามันก็หล่นเองก็เหลืออยู่ นี่ แซงละหน่วยสินะครับ ตอนนี้หน่อยก็เป็นหาหกหน่วยนะครับ ก็เขาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เดี๋ยวสิมาห่อนะครับห่อก็ใส่ บ่มีถุงห่อนะครับบ่ได้ซื้อถุงบ่ได้ลงทุนปานนั้นนะครับ เพราะว่า เอาเฮ็ดแบบ ธรรมชาตินะครับ แบบซัมมี่นะครับ กระดาษ แมคโครนะครับนี่กระดาษโบชัวมัน ก็จะเอามาห่อกันแดดไว้ซื่อๆนะครับนี่ ลักษณะการห่อ ก็คือ เพื่อกันแดดนะครับนี่ ก็จะห่อไว้แค่นี้นะครับนี่ กันแดดไว้กันแดดกันแมลงนะครับ บ่100%แต่ว่าก็ สีผิวมันก็อาจจะงามงามกว่าเก่านะครับก็บ่ได้ห่อ แต่เดี๋ยวจะมาลองห่อเบิ่งนะครับแล้วว่าจะได้จักหน่วยนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าติดตามนะครับเฮ็ดผู้เดียวก็อาจจะ บ่ได้เห็นขั้นตอนห่อนะครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เดี๋ยวจังถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ไอการเลือกห่อบักม่วงนะครับก็เลือกหน่วยที่มันใหญ่ ที่มันสมบูรณ์เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ หน่วยที่มันสมบูรณ์ นี่นะครับ นี่หน่วยงาม หน่วยสมบูรณ์นะครับ นี่เขาก็จะห่อไว้ นั่นนี่สองหน่วยก็งามนะครับ แต่ว่ากระด้างในจักหน่อย นี่นั่นนี่ก็งามอยู่นะครับ แต่บ่ทันใหญ่แห้ง เขาจะเลือกหน่วยที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ อันนี้มันแก่แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับเขาห่อไว้เพื่อ กันแมงมันกินยามมันสุกนะครับ นี่ซี่น้อยนี่งามนะครับ นี่ก็จะห่อให้กันนะครับ สูงไงจักหน่อย เมื่อบ่งามเฮาก็อาจจะเก็บกินนะครับ อาจจะบ่ได้ห่อเอา นี่ก็ตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเป็นไม้ก็มีนะครับ นี่ก็ยังหน่อยนะครับ นี่นั่นนี่ก็งามนะครับนี่ บ่ทันใหญ่อยู่ นี่นั่นนี่ก็งามนะครับ มันยาวงามนะครับมะม่วงแก้วขมิ้น ไปกินส้มนะครับมะม่วงนี่แต่ว่าสุกกระแสบคือกัน เขาก็ห่อไปกินสุกคือกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำดอกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดอกไม้นะครับ ที่เขาจะห่อคือกัน ก็เลือกหน่อยที่มันสมบูรณ์ที่มัน สวยๆนะครับ นี่นั่นนี่ก็สวยดีนะครับ แบบ ปลอดสารนะครับบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเลยนะครับ ให้รดแต่น้ำนะครับ นี่ก็ มันสีออกมนๆแล้วนะครับมนๆแล้ว คิดว่าน่าจะแก่แล้วนะครับ เฮาห่อตอนมันแก่นะครับ นอกนี่ก็บ่งามก็ อาจจะบ่ได้ห่อนะครับ อาจจะเก็บไปกินก็ได้ กินส้มนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบักม่วง แก้วขมิ้นนะครับ เดี๋ยวจะห่อแก้วขมิ้นต่อนะครับ มาหั่นห่อนำดอกไม้แล้วนะครับ นี่นะครับ น้อยใหญ่แห้งนะครับ นี่น้อยใหญ่แล้ว ปกติก็ห่อน้อยๆก็นี่นะครับ แต่ว่าผิวมันเนี่ยสวยนะครับ ตอนใหญ่แล้ว เพราะตอนนี้ห่อไว้นี่เพื่อไว้ถ้ากินสุกนะครับ ให้ผิวมันเนียนจักหน่อยนะครับ ห่อที่หลังก็บ่เป็นหยังครับ แต่ถ้าดีก็ห่อตอนน้อยกว่านี้นะครับ นี่ ห่อได้ส่วงกำลังเป็นนมสำนีพอดีนะครับนี่ แต่ว่าแก้วขมิ้นเป็นม่วงทนอยู่แล้วนะครับ เป็นม่วงกินส้ม แต่ว่ากินสุกกระแสบเพื่อกันนะครับ นี่ก็อีกว่าดนนะครับ นี่สุก ต้นยังหน่อยนะครับเบิ่งได้2 ปี เดี๋ยวจะห่อให้เบิ่งนะครับ กะ ห่อกับบ่ได้ห่อหยัง มากมายนะครับบ่ได้ใส่ กระดาษคาร์บอนคือหมู่เขานะครับ อันนั้นเป็นเชิงธุรกิจนะครับ อันนี้ห่อแบบบ้านๆนะครับ ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่า กระดาษ ของแมคโครนะครับ ที่เขามาแจกเขามา อันนี้นะครับ ก็ห่อไว้จังซี่นะครับ นี่ ห่อแต่หมองขัวมันสิทั้งไตก็ปล่อยไว้ทั้งล่างสิบ่เป็นหยังนะครับปล่อยไว้เลย ห้อยแต่หมอง ห่อตะขัวมันไว้นะครับนี่ ก็เอาสเตปเปิลนะครับสเตปเปิลเย็บไว้เลยนะครับบ่ต้องหยังมากมาย นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เย็บนะครับ ก็บ่ยากนะครับ ครับมาหดน้ำต้น หมกม่วงนะครับ ที่มาห่อไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ มาห่อไว้น้ำดอกไม้นะครับตัวนี้ กลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับสุกคาต้นเลยนะครับนี่ มันหล่นลงนะครับห่อไว้ออกสีเหลืองๆจักหน่อยนะครับนี่ สุกคาต้น ไอ้หล่น3หน่วยนะครับนี่ สวยงามเลย อันนี้เป็นผิวบ่สวยหน่อยนึงนะครับแต่ว่าเนื้อยังดีครับ ต้องได้เปิด ถุงเบิ้งนะครับบัดนี้ น่าจะร้อยสุกหลายหน่วยนะครับ นั่นหน่วยหนึ่งหล่น มาหดน้ำเพิ่นบ่ทันเลยบ่เห็นนะครับเน่าถิ่ม จะได้เก็บไว้นะครับเก็บโบมไว้บัดนี้ พอดีสงกรานต์นะครับได้กินสุก รดน้ำต่อเลยนะครับ ก็จะพยายามห่อให้มันได้หลายที่สุดนะครับหน่วยใดที่มันงามๆนี่หน่วยจังสี่ก็งามนะครับนี่ จะพยายามห่อให้ได้หลายที่สุดนะครับห่อไปกินนะครับ บ่ได้ขายดอก กูไปกินก้อนปีนี้นะครับ หน่วยต้นบ่ทันใหญ่ก็นี่มีหลายหลายรุ่นนะครับนี่รุ่นนี้หน่อยก็มีอยู่ รุ่นนี้ก็รุ่นกลางนี่ก็รุ่นใหญ่นะครับรุ่นใหญ่ก็นี่ก็มีนะครับ นี่รุ่นข้างบนนะครับใหญ่ ก็ พยายามห่อไปเรื่อยๆนะครับห่อให้ได้หลายที่สุดนะครับ น้ำตรงใหม่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เสวยกับ แลดนะครับกับลั่น ฝากติดตามนะครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับช่วงนี้อยู่กับสวนหมกม่วงกับ สระอยู่หน้านะครับแต่งตกแต่งสวนตกแต่งสระนะครับ นี่ก็มองที่คุดแล้วหันนะครับเฮ็ดสะพานไว้ ถ้าฝนมากอะมีน้ำก็เลี้ยงปลานะครับ ฝากติดตามนะครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ